สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับผมสำหรับสมาชิกใหม่อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆรวมถึงเหรียญรุ่นใหม่ๆที่เข้ามานะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับผมรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นปีลึกของท่านนะครับผม โดยส่วนตัวผมเนี่ยเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยจะพบเจอได้น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเนื่องจากเป็นพระวัดสายป่านะครับผมแล้วก็บางทีเนี่ยการเก็บรักษาของชาวบ้านนะครับก็อาจจะมีสูญหายหรือว่าสึกค่อนข้างเยอะนะครับผมอย่างเหรียญเนี่ยผมก็แกะออกจากเลี่ยมทองเลยนะครับเขาห้อยใช้มานะครับผมสภาพเหรียญเนี่ยก็ยังสวยโอเคอยู่นะครับผมรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมลักษณะเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปทรงไข่นะครับผมด้านหน้าจะเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ฝั้นหันข้างนะครับดูมีมิติคมชัดเห็นไหมครับนูนเด่นจากพื้นเหรียญด้านหลังก็จะเป็นยันต์แล้วก็อักขระต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูจุดที่ใช้พิจารณากันนะครับผมสำหรับรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับอันดับแรกนะครับจดจำพิมพ์จดจำรูปแบบเหรียญนะครับผมเหรียญไม่บวมไม่อืดไม่อ้วนนะครับเห็นไหมครับเหรียญจะไม่บวมออกมาพื้นเหรียญเนี่ยจะเรียบตึงจุดที่นูนออกมาเนี่ยก็คือตัวองค์พระนะครับผม อันดับแรกนะครับส่องดูเข้าที่ใบหน้าของท่านนะครับ จดจำใบหน้าจดจำพิมพ์นะครับผมลักษณะหันข้างนะครับผม มีเม็ดตาให้เห็นเล็กๆเห็นไหมครับ เบ้าตาลึกคมชัดจมูกโด่งๆริมฝีปากต่างๆนะครับผมใบหูนี่ครับเห็นไหมครับมีเส้นอยู่ในใบหูโค้งๆอีกหนึ่งชั้นนะครับผม เส้นผมนี่เป็นริ้ว คมชัดเจนเห็นไหมครับ นี่ นี่ เป็นริ้วเป็นร่องนะครับสลับกันไปไหมครับถ้าตรงด้านด้านบนหัวของท่านเนี่ยก็จะเป็นเส้นริ้วชัดเจนเห็นไหมครับเป็นเส้นชัดเจนเลย เส้นคอ นี่ตั้งคมๆนะครับผมเห็นไหมครับมีมิติออกมาจากพื้นเหรียญนะครับผมสำหรับตัวของหลวงปู่นะครับ เลื่อนลงมาดูที่ริ้วจีวรนี่แบ่งแยกเป็นเส้นคมชัดเจนนะครับผม ผืนสังกติตั้งเป็นสันคมชัดนะครับแล้วก็ตัวฐานขององค์ท่านนะครับรวมถึงศีรษะ ก็จะมีมิติคมชัดนูนเด่นออกมานะครับนี่เห็นไหมครับเราตะแคงดู เห็นไหมครับนูนเด่นออกมาเยอะๆเลยนะครับเห็นไหมครับ นี่มีมิติคมชัดนะครับดูร่องเส้นผมเส้นผมด้านบนเห็นไหมครับ นี่ ตัวพื้นเหรียญก็จะเรียบตึงออกไปนะครับผมส่วนตัวของพระอาจารย์เนี่ยก็จะนูนออกมาแบบนี้ นี่ครับ เส้นคอคมๆแบบนี้นะครับผม แล้วก็ด้านล่างตัวอักษรคมชัดนะครับไม่ตื้นไม่เบลอนะครับผมพระอาจารย์ฝั้นนะครับผม นี่ พื้นผิวเหรียญแน่นตึงนะครับผมแล้วก็ตรงขอบขอบเหรียญเนี่ย เห็นไหมครับเขาจะมีเส้นวิ่งซ้อนอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นขอบเหรียญด้านใน นี่ เห็นไหมครับแล้วก็ขอบขอบเหรียญเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเหมือนเกลียวเชือก นะครับ เห็นไหมครับเส้นที่วิ่งอยู่ด้านในนะครับเนี่ยก็จะวิ่งขนานไปกับตัวที่เป็นเกลียวเชือกนะครับผม นี่ นูนเด่นคมชัดนะครับผมบริเวณหูเหรียญเนี่ยก็จะเป็นเกลียวเชือกเหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นที่วิ่งนะครับวิ่งขนานกันไปกับเกลียวเชือก นี่ครับคมชัดเจนนะครับผม นี่ ล้อมรอบเลยนะครับ พลิกมาดูรายละเอียดด้านหลังนะครับผมเริ่มดูที่รูเจาะเหรียญนะครับ นี่รูเจาะเหรียญปิ้นเป็นธรรมชาตินะครับผมมีขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัดทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเป็นร่องน้ำเลยเห็นไหมครับ นี่ แล้วก็ขอบขอบเหรียญเนี่ยก็จะมีขี้ปิ้น รวมถึงเห็นไหมครับเส้นขีดขีดคล้ายกับรอยแต่งตะไบ นะครับ ถ้าเหรียญที่ไม่สึกเนี่ยก็จะพบเห็นแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงด้านท่าอ่าด้านล่างเนี่ยชัดเจนเห็นไหมครับ เนี่ยรอยแต่งตะไบนะครับผมนี่ขี้ปิ้นที่เกิดจากการตัด นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมียันและก็อักขระต่างๆนะครับผมนูนเด่นคมชัดเป็นเส้นเป็นสายมีเส้นเสี้ยนวิ่งแทรก ดูเส้นกระแสเหรียญเห็นไหมครับเนี่ยสาดกระจายเป็นน้ำพุออกไปเลย นี่เห็นไหมครับเราไม่ลงกล้องเนี่ยก็จะเห็นแล้วส่วนหนึ่งนะครับผม นี่อ่านี่เส้นกระแสเหรียญก็จะเป็นเส้นขนแมวแบบนี้นี่ตะแคงเหรียญนิดนึงเห็นไหมครับ ให้สะท้อนแสงเนี่ยก็จะเห็นเส้นขนแมวที่สาดกระจาย จากการปั๊มนะครับผม นี่ ตัวอักขระรวมถึงตัว ยันต่างๆก็จะนูนเด่นคมชัดนะครับ นี่เห็นไหมครับพื้นเหรียญเรียบตึงไปนะครับ นี่ มีเส้นเสี้ยนหรือว่าเส้นสายฝนให้เห็น นี่ครับ เส้นกระแสเหรียญคมชัดเจนนะครับผมแล้วก็ขอบตัดนะครับขอบตัดก็จะเป็นการตัดแล้วก็ฉีกขาดบางจุดเนี่ยก็จะตัดได้เกือบสุดนะครับแล้วก็บางจุดเนี่ยตัดสุดเลย เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ตัวฟันตัดเห็นไหมครับเขาจะคล้ายๆกับ เหรียญ นี่หลวงพ่อสร้อยก็เหมือนเหรียญหลวงพ่อคูณก็เหมือนนะครับ เนี่ยในยุคปีหนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับเป็นร่องเป็นบ้างแบบนี้เห็นไหมครับตัดลงมาแล้วก็ฉีกขาด ตัวฟันตัดเนี่ยก็จะนูนเด่นอ่านูนต่ำนูนสูงสลับกันอ่าสลับกันไปนะครับเห็นไหมครับเป็นขีดเป็นร่องแบบนี้ เนี่ยครับมีเว้นระยะห่างไม่ได้ตัดถี่นะครับผมเนี่ยเป็นการตัดหยาบนะครับนี่ แล้วก็เลื่อนลงมาช่วงนี้นี่เห็นไหมครับจะเห็นเส้นนูนเด่นชัดเจนนะครับผม นี่ ขอบตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับ นี่ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับผม ตัดแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ร่องฟันตัดเป็นเส้นเป็นร่องเป็นบั้งสลับกันไปนะครับผมสำหรับเหรียญนี้ที่นำมาให้พี่รับชมกันก็จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจารโลนะครับผมรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับผมขอบคุณพี่ๆสมาชิกที่กดติดตามและรับชมนะครับผมไว้ถ้าได้รุ่นอื่นเพิ่มเติมจะมาทำคลิปให้อีกนะครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณครับ